ชยาสรากตาพุทธาเจตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนารายสภาตานหังกรายทโยพุทธาอัทวิสตินายกายสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเลปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโต หังอุเลสัพพคุณากโลหะทเยเมอนุรุโทสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลานโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกเลนเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโน ทีโตมุนิปุงขวกุมารกายสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนน จังปฏิทาสิคุณากะโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวรีเทระปัญจอิเมชาตานาลาเตติรธามมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถระชิตวันโตชิโนรสาชวันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทากิเนเมตสุตตกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริตัญจะอาตานายปิยสุตตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตา ตัปปากาลลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาภาหิราชาตุปัฏฐวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัฏโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาเชนหิวิหารันตังมหิตเรสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปัฏฐโวยธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปริโตชจรามิชินปัญชเรติ